โอเคครับ ตัวนี้เป็นตัว VS นะครับ รุ่น Krisssword นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองตีดูว่าจะเป็นยังไง
สนามนะครับ เฮียเล็ก เฮียถอย
จากที่ได้ทำการตีแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็เป็นไม้ที่กึ่งบุกกึ่งรับ หรือว่าเป็นภาษาเขาเรียกว่าไม้กระเทยอะ บุกได้รับได้ แต่จะเอนไปทางบุกหน่อยนึงตบดีกระแทกดีนะครับ แล้วก็ดาดสนุกนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการรับก็มีความหนักของตัวไม้หน่อยนึงนะครับ แต่ว่าถ้าสำหรับเป็นพวกสายบุกก็เนี่ยผมบอกว่าเลยถูกใจแน่นอนสายบุกนะครับ ก็ยังไงลองไปดูนะครับผมจากVS นะครับ รุ่น Krisssword นะครับผมขอบคุณครับ